ระเบิดแกบดำมาหนึ่งถังจ้า
วิธีการทำ
แล้วก็โคเลโคเล
ปุ๋ยขี้ช้างนะคะ จะมี ขี้ช้าง2 ครุ
โอ้
ถังแล้วก็
จ้า
อันนี้ใส่
มีแกลบ1 ถัง
อะไรนะ ใส่รำเลยเนาะ
แล้วก็ลำ1 ถังนะคะ
รำ ใส่หนึ่งถังใช่ไหมครับ
คลุกก่อนครับ
โอเค เอาคนนี้รำครับรำหนึ่งถัง
ทีนี้เรามีบัวนะครับบัวเราใส่น้ำ
ลำใส่แล้วนะคะ
รำไม่ดีหมูไม่กินนะครับรำไม่ดีหมูไม่กิน
ครับถูกต้องครับ
ได้เกียบดำแล้วใช่ไหมคะ
ตอนนี้พยายามนิ่งๆ
โอ้ดีมากครับเดี๋ยวถ่ายรูป
ได้เกียบดำ
ไปลงมือ บัว ใช้มือดีที่สุดเนาะมันสะอาดมันสะอาดกว่าขี้วัวขี้ควาย เป็นแล้วขี้ช้าง เออใช่ผมว่ามันสะอาดนะ
ตอนนี้ต้องคลุกใส่กัน
นี่ไง
มีช้างผมไปใส่เอากระสอบไปใส่นะครับหลังบ้าน
ส้มแก่ก่อนนะครับ
ใส่ต้นไม้
ทีนี้ดูนะครับ
อาโดดเกียบดำมาแล้วมาใส่
น้ำที่ดีในการผสม EM ผสม
เค็มนะ
ในเรื่องของ
แม่ไปโดดเกียบดำแล้ว
จุลินทรีย์เนี่ย
มาที่
ควรจะเป็นน้ำฝนนะครับหรือน้ำที่ตามสระอะไรเงี้ยแต่ทีนี้น้ำที่เราวันนี้มันเป็นน้ำมันเป็นคลอรีนเราก็เลยเอาสารส้มมาแกว่งก่อนนะครับให้มันตกตะกอนให้มันอะไรก่อนนะครับ
หาได้ เขาหาใส่สองถังได้ เอาโคเลโคเลให้เข้ากัน
เนาะ
โคเลอาจีจียองยองนัวนัว
อ๋อไม่ได้เติม
ถุงมือเรามีเยอะค่ะท่านไหนยัง
นะครับเติมเลย
สามอย่างแล้ว
ไม่มี
เอาอะไรอีก
ตอนนี้ใส่น้ำก่อนนะครับ
น้ำบ่
ทิ้งไปหาใส่น้ำส้มก่อน
มีลำถังเดียวค่ะ
เพราะว่ามันเป็นคลอรีนนะครับคลอรีน
เอาน้ำไปเอาน้ำไปนี่
โคเลค่ะช่วยกันโคเลโคเล
เอาน้ำหนึ่งถัง
นะครับเพราะว่ามันเป็นคลอรีนนะครับ
ใส่แค่นั้นเลยค่ะอย่าลืมเกลือบดำด้วย
เออ น้ำ
อันนี้
อีกหนึ่งถัง
อันนี้เราใส่นี่นะครับใส่ฝา
ใส่สามอย่างแล้วเนาะเดี๋ยวร
ค่ะ
ไม่รู้
รอน้ำ
ออาจารย์ต่อครับน้ำใช่ไหมครับ
ค่ะ
น้ำใส่
น้ำครับน้ำอยู่ฝั่งนี้
ครับ
น้ำเอาน้ำมาวะ
คุณแม่อยากมาได้เมื่อเมื่อยาโดดเลยดูบอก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 
น้ำพอประมาณไหมใส่ถัง
ไอ้น้ำจู้อะ
สุดยอดทีมงานคุณภาพ
ถ่ายแล้วแต่
อะโคเลโคเล
เราสูตรแรก
นี่โคเลโคเล
ครับเป็นช่วย
ใส่
ตอน
เอา
ลำอ่อน
นี้คลุก
ต้อง
ไปเพื่อ
กัน
ใส่ตรงนี้เลย
อะไร มันน้องมาต้องเกิดคำถามเลย
ทิ้งไว้ประมาณสัก นาทีนึงก็พอ
ตอนนี้คลุกอยู่นะคะคลุกให้เข้ากันก่อน
ใส่ลำอ่อนไปเพื่ออะไร ใส่เกียบดำไปเพื่ออะไร
แบ่งพอ หาคนอะไรเป็นคน แล้วก็ทิ้งไว้หน่อยสักนาทีหรือ2 นาที
อาจจะเป็นกลุ่มเอาบัวไปโดดเย็นค่ะ แม่ไม่ได้ไปทำไอเพชรมาเอา ไปโดด
ใส่เยอะเลย
รถฝั่งนู้นค่ะมาเอาบัวลงมาไปโดดเย็น เอาบัวลงมาไปโดดฝั่งนู้นนะคะไปเลยช่วย
ต่อไปก็รอน้ำนะคะ น้ำ กากน้ำตาลผสมน้ำเปล่านะคะ
บัวครบแล้วครับบัวครบถุงแล้วในการลงบัว โอ้สวยมากเลยตรงนี้
EM บ่
พอแกว่งสารส้มเสร็จก็เทน้ำลง ใส่กากน้ำตาล
โอ้
บัวละหนึ่งฝา แล้วก็
น้ำเอาแบบนี้ครับเพราะน้ำมันแกว่งสารส้มเพราะว่าน้ำที่เราจะใช้ในครัวคือน้ำฝนน้ำอะไรที่เป็นน้ำธรรมชาติจะดีที่สุดเพราะว่าอันนี้จะมีคลอรีนเนาะเดี๋ยวจุลินทรีย์
แล้วก็ไตรโคเดอร์มานี่มันเป็นตัว อันนี้จะหนึ่งช้อนครับเนี่ย ครับ
น้ำบ่อน้ำบ่อน้ำสระบ้านเฮานี่ล่ะค่ะเนาะเอาน้ำสระเนาะ
มันจะตายเท่ากันเนาะ เอาสารส้มก่อน
อันนี้น้ำแกว่งสารน้ำสารส้มนะคะตอนนี้
ใช่ครับเดี๋ยวสารส้มก่อน
ใส่สารส้ม
ก็ตกตะกอน ให้ตกตะกอนมีตัวคลอรีนมีหลายตัว
สารส้มช่วยให้ตกตะกอนนะคะ
เนาะ หรือถ้าไม่มีสารส้มก็ให้อย่าเพิ่งใช้นะคือ ให้มันทิ้งไว้ก่อน
ลุโมไฮโกนา
อันนี้มีช้อนไหมไม่รู้เดี๋ยวช้อนใส่บัวเลยครับใส่บัวครับ เออ ใช่ครับ เยี่ยมมาก
นี่นางสกากแล้วดง
โอเคครับ ล้างแล้วต้องล้างเลย เอา มาจุ่มเลยครับใช่ครับจุ่มเอออย่างนั้นนะครับผม
กันมาเจาะน้ำละกันมาเจาะ
จะใส่เสริมอะไร
อย่าลองนะมาเจาะ
อ๋อมันมีเปลือกหอยนะครับถ้าใครจะใส่เสริมเปลือกหอยจะเพิ่มเป็นเรื่องของธาตุเหล็กนะครับ
อันนี้บ่หรอ
ทำให้พืชมันแข็งแรงขึ้นจะเอาใส่ก็
ฮะนาง
ในกองผสมปุ๋ยก็ได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ
กากน้ำตาลใส่แล้ว โอ้ สารส้มแกว่งแล้ว
ถ้าสมมติหาเปลือกหอยได้หรือหาอะไรที่เป็นเปลือกไผ่เนี่ยอันนี้ผมเอามาเทนะครับพวกกระดูกสัตว์พวกอะไรเนี่ยนะครับ
และในอลวังในทางกล้อย
ใส่เยอะมาก ใส่คุกหรือครึ่งคุกได้ครับครึ่งคุกได้
สกากน้ำตาลแล้ว
ใส่ครึ่งคุกได้เอาใส่เพิ่มได้ผมอันนี้เป็นธาตุเหล็กนะครับเป็นธาตุเหล็ก ใส่ครึ่งหนึ่งก็ได้ครับ ใส่ผสมครึ่งหนึ่งก็ได้ ครับผม
เมื่อกี้หนึ่งฝา อันนี้หนึ่งช้อนหนึ่งฝาหนึ่งฝา
บางคนว่ากระดูกไก่ได้ไหมได้ครับเปลือกไข่ได้ไหมได้ครับ
เราเอาปุ๋ยใส่เลย
โอเคครับอันนี้เป็นไตรโคเดอร์มาครับผม
เวลามันเป็นปุ๋ยก้อนเนาะ
โอเคครับผมพอแล้วครับผม เยอะแล้ว ลาดทีนี้ค่อยๆลาดนะครับอย่าให้มันเยอะมากเพราะว่าเราปั้นไม่ได้นะครับ
ให้เวลาราดให้
แต่ทุกอย่างครับ
เราลองปั้นดู
อ๋อ
ให้มันเป็นก้อนได้
แล้วก็นี่ลองปั้นดูครับปั้นได้ปั้นเลยนะ เอาขนาดเท่าลูกเปตองนะครับ
อย่างละช้อนนะคะอย่าง
จะได้สวยๆเท่ากันหมด
ละถ้วย อย่างละฝา
หรือว่าใครหมั่นไส้ชาวบ้านก็อาจจะลูกใหญ่จะได้ปลาได้ง่ายๆ ใช่ครับ ใส่พวกฟักใส่พวกเปลือกหอยครับเปลือกหอยเพิ่มว่าหรือเพิ่มใช่ครับ
ระเปียทองได้กี่
เด็กพวกแคลเซียมอะไรเนาะ
ใช่ครับพวกนี้ใช่ครับ
ใช่ ปุ๋ยเรามีไม่ขาดธาตุเลยอาหารเนี่ย
ใช่ครับ
ครับ
ทีนี้ในส่วนของปุ๋ยเนี่ยท่านอาจารย์เราได้ขยายความในส่วนของตัวไข่เชื้อเช่นลำอ่อน
ผสมอะไรเนี่ย ฮะ ผสมอะไร
น้ำเดียวกับเป็นประโยชน์กับจุลินทรีย์ครับพวกลำอ่อนพวก
กากหอย
ฮะ
อะไรก็พวกเปลือกหอยพวกนี้ประโยชน์จุลินทรีย์นะครับ
กากเกล็ดของหอยกากเปลือกหอย
ก็น่าไอเต้ช่วยเช็คว่า
ขอบคุณท่านต่อครับ
อันนี้ก็คือจะผสม
ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเริ่มการมาคลุกเคล้า
กากเปลือกหอยนะคะ
นะส่วนผสมของวัตถุนะครับปุ๋ยนะ
กากเปลือกหอย เอามือคลุกดีกว่า
เราใส่นี่
มือคลุกมันจะ
ทีนี้ใส่เปลือกหอยนะเปลือกหอย คือเปลือกหอยเนี่ยมีแคลเซียมครับแคลเซียมจะเป็นพืชใช้ในการเจริญเติบโตนะครับ มีรำอ่อน รำอ่อนที่เป็นพวกปลายข้าวในรำอ่อนเนาะมีครับก็เป็นพวกแหล่งคาร์โบไฮเดรตแหล่งพลังงานของจุลินทรีย์นะครับจุลินทรีย์มันต้องการพลังงานในการเจริญเติบโต สำคัญนะเหมือนหมูเชื้อเนี่ยเราหมักเนี่ยใส่เข้าไปครับมันก็ได้อาหาร
เดี๋ยวสะดวกเจ๊ก่อนนะ
เลย
นะพอได้อาหารมันก็จะเพิ่มจำนวนเยอะๆนะปริมาณเพิ่มมันก็จะไปย่อยนะ
โอ้ยโฟมกากน้ำตาล
ย่อยมูลช้างเราครับที่หมดเกิดแร่ธาตุ
เอาพอปั้น
มันจะได้
ต้อง
บึก
ปุ๋ย
หมักเกิน
เล็ก
ใช้ได้ปุ๋ย
45 วัน
แม่ความมัดเนาะ
ที่พืชนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ
หมักไว้ 45วันนะคะ
นะก็อย่างบางกลุ่มก็ถามอยู่ว่าถ้ามี
เดี๋ยวก็ใส่ โอ้ไปลูก
เอา ถ้ามีอะไรนะทางข้าวใช้ตรงไหนได้บ้างหรือไม่มีแกลบดำเนี่ยนะ
ยายแค่พอมาปั่นบึ้นแล้วไป
ก็ลองดูทดแทนได้ครับเป็นแกลบขาวหรือแกลบดิบก็อาจจะย่อยช้าหน่อยเนาะแกลบขาวมันไม่ผ่านการเผานะครับ
เดี๋ยวเราก็จะ ให้มันเหนียว เหมือนเรา
มันจะใช้เวลา
คลุกแป้งนะคะแล้วก็จะ
นานนะครับ
ปั้นเป็นลูกฟุตบอล
ก็ ถ้ามีปลาป่นบอกมีปลาป่นได้ดีครับแต่โปรตีนชั้นยอดเลยมีสร้างยูเรียครับปลาป่นนะ มันเป็นแม่ปุ๋ยยูเรียมีอยู่ในโตเจนสูงมากนะครับปลาป่นเนี่ย
แล้วนอนนแม่
ถ้าใส่
ที่ใส่ลงไป
บอ
เยอะอาจจะแฉะฮะ
นะหรือกากถั่วเหลือง
ถ้าใส่เยอะก็จะแฉะนะ
กากถั่วเหลืองกากถั่วลิสงนะครับ มันมีทั้งคาร์โบไฮเดรตแล้วก็มีโปรตีนนะก็เป็นแม่ปุ๋ยเป็นยูเรียครับยูเรียเนี่ยพืชขาดไม่ได้นะครับ
ต้องลองบิซาบะ ซาเตือนบ่
ไนโตรเจนเนี่ยใช้ในการอะไรนะสร้างใบนะครับเขียวเป็นกลุ่มนะพืชโตนะเจริญโตเป็นส่วนประกอบของเป็นฟาร์ม
เออนอนปั่นแล้ว
ปั้นเป็นลูกฟุตบอล
ได้
พืชใช้ในการกิจกรรม
เท่ากำปั้น
อะไรนะสร้างใบสร้างดอกสร้างผลเนี่ย
ลูก
ปั้น
เท่ากับลูก
มันได้เป็นส่วนประกอบของ
ปั้นเองนะนี่เลยบอก
ครับผมได้เลยครับถ้าปั้นนี่ครับได้แล้วครับนี่ปั้นได้แล้ว
เป็นฟาร์มที่มันย่อยพืช
นี่นะ
ครับผม
นะ
แค่นี้บอกครับผม
เป็นส่วนของกรทมนะครับต้องพวกไนโตรเจนนะครับ
เรียนลาเส้นเปลือกแล้วก็เอาไปนะครับ
แล้วเนี่ยเป็นปลา
ใส่แย่งอันที่ได้ใส่แย่ง
เอาไปตากใช่ไหมคะเอาไปตาก
ไม่ได้จากโปรตีนไม่ได้นะครับเดี๋ยวก็จะทดแทนเช่นเดียวกัน
ปั้นแล้วก็จะเอาไปตากนะคะก็
เช่นเดียวกัน
ปันไว้ไว้เจ้านี้พูดจีดะกับพื้น
ปัน
ไนโตรเจนพวกยูเรียที่เจริญ
เลยเลย
มาเลยไปเรียบเยอะ
เติบโต คลุกเคล้าเข้าไป
ปั้น
นะครับ
นี่นะคะเราก็จะปั้นแล้วนะคะปั้น
เรามี
เลือดดาเบบี้
เปลือกหอยนะ
ใส่ดอกเกลือเลยดอกเหนียว
พวกเปลือกหอยเปลือกปูนะไม่ใช่เปลือก
ปูน่ะกระดำนะครับ
เอาทะลุไปต่อครับ
กระดำบ้านเราปูบ้านเราครับมาจะใช้แทนได้นะครับไปเก็บมาจากนานะครับน้ำตาลเปลือก
พอดีฟันทะลุไปตอง
เนาะกระดองมันนะครับกระดองปูหรือมีหลายเส้น
ก็ ฝาก เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างด้วยนะคะ
นะครับหลายเส้น เป็นก้อน
เราจะทำดิน
ใช้มันเป็นพืชนำใช้
ปุ๋ยขี้ช้างนะคะ เป็นปุ๋ยขี้ช้างนะคะ
เจริญเติบโตนะครับ นะ
ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กโชคทวีลูกแม่แบงค์ของเราด้วยนะคะ
ทีนี้ ครับสำคัญที่ผสมใช้ด้วยกันนะครับ นะ
สวัสดีค่ะ
คลุกเคล้าใช้ด้วยกัน